Chapter thonglor ยี่สิบห้า ครับ สวัสดีครับ พบกับ Almost Live กับผม Condoman แล้วนะครับ วันนี้ผมมาโครงการที่ผมรอคอยมานานในที่สุดก็เสร็จสักทีนะครับ Chapter thonglor ยี่สิบห้า แค่ป้ายโครงการก็แสดงออกถึง การออกแบบภายในนะครับ ที่ใช้ความเรียบง่ายตัดกับความโดดเด่นของสีโลหะ copper ดูหรูหราทันสมัยเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคนย่าน thonglor ครับโดนะครับ ทั้งหมดมี สอง อาคาร อาคารหนึ่งเจ็ดชั้น อาคารหนึ่งแปดชั้น ทั้งหมดรวมกันได้ สองร้อยแปดสิบแปด ยูนิต มีงาน Open House ใครสนใจดูเสร็จหรือกำลังดูรีบขับรถมานะครับ มีราคาพิเศษ พิเศษยังไงเดี๋ยวดูท้ายรายการครับ ตามเข้ามาเลย ก้าวเข้ามาสู่ในตัวโครงการ ทางซ้ายจะเป็นอาคาร A นะครับ ทางขวาเป็นอาคาร B มีแม่บ้านมาคอยรับน้ำให้ ที่ว่างระหว่างอาคารนะครับ เป็นสเปซที่จัดทำขึ้นมาเป็น Facility ขนาดใหญ่ มีสระว่ายน้ำ ดูเลยครับ นี่คือใจกลาง thonglor ติดคลองแสนแสบ มันสงบเหมือนกับอยู่รีสอร์ทต่างจังหวัดโหนี่สระว่ายน้ำเห็นแล้ว เข้าไม่ได้ครับ ที่นี่มีระบบ Security ต้องแตะการ์ดนะครับ เฉพาะลูกบ้านแล้วคนที่มีคีย์การ์ดเท่านั้นถึงจะเข้าได้นะครับ หลังจากที่เราแตะการ์ดเข้ามาแล้ว ก็จะพบกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ อยู่ตรงกลางช่องว่างระหว่างอาคาร A กับอาคาร B นะครับ ฝั่งนี้เป็นอาคาร B ฝั่งนี้คืออาคาร A อยู่ด้านหลัง สระว่ายน้ำใหญ่มากและเป็นสระที่ รวมหลาย ๆสระเข้าด้วยกัน เป็นคล้ายๆกึ่ง freeform นะครับ แต่ว่าใช้การตัดเส้นตรงมาตกแต่ง มีน้ำตกตรงนี้ สร้างความผ่อนคลายให้กับลูกบ้านทุกคนครับ รวมถึงมีจากุซซี่ถึงสามสระ ให้แบ่งกันใช้ได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับ ซึ่งมันก็ยังจะเชื่อมต่อไปที่ Co-Living Garden Chapter Cafe ตรงนั้น รวมถึงล็อบบี้ตึก A แล้วก็ฟิตเนสตรงนี้ด้วยครับ และโซนที่ติดกับสระว่ายน้ำที่ตกแต่งด้วยหินอ่อนสีขาวสะอาดตานะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า Co-Creating Deck เป็นที่นั่ง Semi Outdoor มีร่มเงา ถ้าบ้านไหนมาอยู่เป็นครอบครัวหรือว่าคุณยังมีลูกที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่แม้กระทั่งเด็กๆเนี่ย ประทับใจตรงนี้แน่นอน ผมน้ำหนัก เก้าสิบ นะครับ ยังเล่นได้ ดังนั้นเชื่อว่าขึ้นได้ สี่ คนครับ ยึดสลิง สี่ จุด บรรยากาศฟินมาก ที่เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำนะครับ ก็คือเป็นโซนล็อบบี้ของตึก A เขาตั้งชื่อเก๋ๆว่า Chapter Hall เข้ามาภายในนะครับ จะตกแต่งด้วยสีพาสเทล ตัดกับสี copper อลูมิเนียมนะครับ ดูเก๋มาก เป็นธีมเดียวกับสำนักงานขายแล้วครับ ทางซ้ายมีเป็น Co-Function Space The Capsule เนี่ยเป็นคล้ายๆกับห้องนั่งเล่นนั่งอ่านหนังสือนะครับ มีเตียงสองชั้นให้ขึ้นไปพักผ่อนได้ ผม test ให้เลย เฮ้ย ของจริงครับ ยืดขึ้นมาดูได้ อันนี้เนี่ย เป็นมุมที่สามารถจะนั่งพักผ่อนได้ แล้วก็มีที่ชาร์จ ยู เอส บี ตรงนี้ด้วยนะครับ มีไฟปรับอ่านหนังสือให้ เจ๋งครับ แต่ปัญหาคือตอนลงเนี่ยเราจะลงยังไง โอเค ลงมาได้ละ อันนี้น้องๆ หนูๆอาจจะอันตรายนิดนึงนะครับ ด้านในสามารถจะแบ่งออกเป็นสองห้อง ก็มาคิดงานทำงานแบบห้ามใช้เสียงนะ โซนนี้ การตกแต่งที่เขาใช้ความโค้งมนของตัวอาร์คสี copper เสริมความโดดเด่นให้กับโครงการนะครับ ตรงนี้ผมเข้าใจว่าจะเป็นที่ซักผ้า ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำ และตรงนี้ฮะไฮไลท์ของ Chapter Hall ใต้ตึก A Fine Dine and Club คือ Co-Kitchen แล้วกันนะครับ อยากจะทำครัวอะไรที่ไม่อยากจะรบกวนในห้องเนี่ย ก็มาจัดกันตรงนี้ เสร็จแล้วก็จับจองพื้นที่กันทำเป็นปาร์ตี้ได้เลย เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรนะ จ้างเชฟมาทำถึงโครงการ Table ใช่ไหม Chef Table ผมแอบเห็นว่ามันมีเมนูอยู่ในนี้สามารถจะสั่งได้เลย มีราคาบอกด้วยโอ้ถือว่าถ้าใจกลาง thonglor เนี่ยราคาไม่แพงนะ อเมริกาโน่แก้วละสี่สิบเก้าบาทเอง พูดถึงคอนโด Chapter thonglor ยี่สิบห้า นี้นะครับ เป็นคอนโด low rise ที่เรียกว่าใจกลาง thonglor ผมเดินมาจาก thonglor เมื่อกี้ประมาณร้อยกว่าเมตรเองนะครับ ใครพูดถึง thonglor เนี่ยก็จะพูดว่ามันเป็นย่านที่มีร้านอาหารชื่อดัง มีห้างเยอะๆ มีความคึกคื้น แต่ที่นี่เหมือนกับว่าเราเข้ามาในดินแดนสักดินแดนหนึ่งนะครับ ซึ่งตัดขาดจากโลกภายนอกที่วุ่นวายสงบ Chapter thonglor เนี่ย หลายๆคนจะบอกว่ามันคือสุด thonglor ใช่ครับ มันคือสุด thonglor แต่ว่ามันคือต้นเพชรบุรีนะครับ แล้วก็จาก thonglor มาไม่ไกล เดินทางได้หลายทางจากทางเรือที่ผมมาทางรถเข้าทางซอย thonglor ยี่สิบห้า และ thonglor ยี่สิบห้า เนี่ยสามารถจะเชื่อมต่อไปยังสุขุมวิทเลขคี่ได้หลากหลายเลยนะครับ ยิ่งช่วงนี้เราต้อง work from home กันบ่อยๆ ผมว่าคอนโดที่มี facility เยอะขนาดนี้ แล้วก็ยังเดินทางสะดวกไปได้หลายทิศทาง โดยเฉพาะออกเส้นเพชรบุรีก็ยังได้นะครับ น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในยุคนี้ครับ เราอัดอัดไปนะครับ อาจจะได้ยินเสียงผ่านได้ค่ะ ผ่านได้ค่ะ ผ่านได้ค่ะ นี่คือความปลอดภัยขั้นสูงสุดของ New Normal ตรงนี้จะติดตั้งเพื่อวัดอุณหภูมิโดยอัตโนมัตินะครับโควิดใครที่มันตัวร้อนเนี่ยก็จะฟ้องเลยครับ ส่วนผมผ่านได้ค่ะ ฟิตเนสนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับโซนออกกำลังกายอย่างว่ายน้ำแล้วก็สนามเด็กเล่นหรือว่าที่นั่งพักผ่อน ซึ่งความพิเศษของมันคือสามารถจะมองออกไปเห็นสระว่ายน้ำสวยๆ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นคลองแสนแสบกับ landscape ริมคลอง ความรู้สึกแรกที่เข้ามาในโครงการคือความร่มรื่นครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นลู่วิ่งก็ได้เดินก็ได้ พักผ่อนบรรยากาศชมริมน้ำกับต้นไม้ได้นะครับ คือความเชื่อมต่อความเขียวเนี่ยมาตั้งแต่สระว่ายน้ำด้านใน สวนด้านหลังทางเดินจนไปถึงคลองเลยครับ ประทับใจมาก ก่อนจะเข้าไปนะครับ เพื่อความ privacy แตะการ์ดนิดนึงครับ ผมเป็นคนที่ใช้ฟิตเนสอยู่เป็นประจำ ห้องที่นี่ถ้าเทียบกับจำนวน สองร้อย ปลายปลายยูนิตเนี่ย ผมว่าให้เครื่องมาเยอะครับ อย่างลู่วิ่งนี่ให้มาถึง สาม เครื่อง วิ่งไปอ๋อสามารถจะเห็นมุมคลองได้ทั้งหมด แอร์เย็นนะครับ เท่าที่ดูมี สี่ เครื่องสำหรับสายยกเวทอย่างผม ห้องนี้นะครับ วิวดี เชื่อมต่อไปที่ Co-Living Garden ตรงนี้ที่คล้ายๆกับบ้านต้นไม้ Chapter Cafe และที่สำคัญนะครับ สายออกกำลังกายคงรู้ดี ถ้ามีวิวสวยๆ อย่างวิวสระว่ายน้ำ เราคงยกได้เป็นชั่วโมงครับ ส่วนกลางที่นี่เชื่อมต่อกันหมดเลยนะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนกลางที่อื่น แต่ก่อนจะออกไปนะครับ อยากให้ดูการตกแต่งของห้องฟิตเนสนี้ เมื่อกี้เข้ามายังไม่ทันได้สังเกตเห็น รู้สึกว่ามันเป็นแนวที่ทันสมัย เหมือนกับตอนที่เขาทำ Presentation ตอนขายเป๊ะๆนะครับ ทำมาได้เหมือนแบบมาก Facility ที่นี่เยอะมากนะครับ เราเล่นฟิตเนสเสร็จเราเดินผ่านสระว่ายน้ำ Co-Living Garden Chapter Cafe ยังจะมีด้านหลังมีทั้ง The Social Club ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า Steam และซาวน่านะครับ โดยการแบ่งก็คือห้องผู้ชายตรงนี้จะได้เป็นซาวน่า ผมเข้าไปดูแล้วสวยมาก แล้วก็ห้องผู้หญิงจะได้เป็น steam ครับ ครับ ซึ่ง Social Club เนี่ยเช่นเคยเพื่อความ private เราก็ต้องแตะการ์ดก่อนเข้าไปครับ เชิญครับ โอ้สองร้อยแปดสิบแปด ยูนิต ได้แบบนี้ มีที่ที่สามารถจะนั่งประชุม ให้เพื่อนร่วมงานเข้ามา นั่งคุยกันตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้างในนี้เนี่ยยังมีห้องน้ำให้บริการด้วย ไม่ต้องออกไปใช้ข้างนอกให้รบกวน ที่นี่คุยงานกันเสร็จสรรพได้เลยนะครับ จะเป็นทีวี มี Presentation ประกอบการปิดการขายหรือว่าปิดการทำงานเนี่ย ก็ได้เลยนะครับ ออกจาก social club ก็คือติดกับทางเดินริมคลองนะครับ เชื่อมต่อความเขียวไปที่สวนด้านนอก ไปจนถึงคลองแสนแสบ ก็เดินทะลุไปตรงประตูทางด้านหลังได้เลยนะครับ โอ้แล้วก็จุดเด่นที่ไม่มีคอนโดไหนเหมือนนะครับ ในย่านนี้ Chapter thonglor ยี่สิบห้า เนี่ย มีการทำ Chapter Cafe โดยการ co กับร้านกาแฟชื่อดังจากย่านอารีนะครับ ร้านเรียล มีบริการเครื่องดื่มให้มา ดื่มด่ำบรรยากาศริมคลองกับสวนสวยๆได้ตลอดทุกเวลาครับ
ภาพวาดสวยๆโดยคุณก้องการ ตำแหน่งเดียวกันกับต้นไม้ใหญ่ที่สร้างความร่มรื่นให้โครงการครับ
เราไปขึ้นห้องพักกันนะครับ ประตูอัตโนมัติไม่ต้องแตะเหมาะกับยุค New Normal อย่างนี้ ซึ่งด้านในก็จะมี mail room ผมชอบนะที่เอา mail room เข้ามาซ่อนไว้ด้านในต้องแตะคีย์การ์ด หลายๆที่เนี่ยเอา mail room ไว้ด้านนอกไม่เป็นส่วนตัวเลยครับ ต้องแตะการ์ดอีกทีหนึ่งถึงจะเปิดได้ด้วย โอ้ไฮเทค บ้านเลขที่คือหนึ่งหนึ่งสี่ โถงลิฟต์ก็ยังตกแต่งด้วยโทนสีพาสเทลเช่นเคยนะครับ นี่คือชั้นสี่ เชิญมาดูห้องตัวอย่างกัน จุดเด่นอันแรกก็คือ corridor โปร่งนะครับ มีหน้าต่างบานสูง ซึ่งกั้นตรงนี้เป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ Juliet balcony เปิดรับวิวคลองแสนแสบที่ร่มรื่นนะครับ ตัวหน้าต่าง ใช้อลูมิเนียมสี copper ยังไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์ของโครงการ สามารถจะมองวิวไปที่สระว่ายน้ำสวยๆได้ โถงทางเดิน มีการตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ให้บรรยากาศพาสเทลแล้วก็ homey สุดๆ ห้องตัวอย่างแรกนะครับ สามสิบสี่ ตารางเมตร ตกแต่งครบ สไตล์ Chapter thonglor ยี่สิบห้า ครับ เข้ามาในห้องตัวอย่างแรกนะครับ สามสิบเจ็ด ตารางเมตร คุณเห็นอะไรในห้องนี้นะครับ โครงการจัดให้เกือบทุกชิ้น เรียกได้ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โซนแรก เป็นโซนด้านหน้าห้อง กระเบื้องลายหินนะครับ ชุดครัวทั้งหมดเครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้าใครล้างจานบ่อยๆเนี่ย จะรู้ว่า ตรงนี้มันมีประโยชน์มากตัว flexible นะครับ กันเปื้อนเป็นกระจก มีที่ดูดคานาเฟเล่แล้วครัวและสำคัญนะครับ สามารถจะปิดไม่ให้กลิ่นเข้าไปรบกวนด้านในได้ อ่าแบบนี้ ตัดขาดโซนด้านนอกเพื่อพบความสงบภายในเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นให้มากับเพดานสูงสองเมตรห้าสิบเจ็ด สังเกตที่พื้นนะครับ ถ้าไม่ได้บอกเนี่ยอาจจะนึกว่าเป็นพื้นไม้ แต่จริงๆ นี่คือไวนิลปูแบบ herringbone สาเหตุที่ใช้ไวนิลก็คือมันจะทนทานกว่านะครับ ทนน้ำทนรอยขีดข่วน เฟอร์นิเจอร์ให้ทุกชิ้นดีไซน์มาแล้ว custom เฉพาะโครงการ Chapter เท่านั้น และตัวนี้ก็คือไฮไลท์ที่คอนโดตารางเมตรละแสนกลางๆ ส่วนใหญ่ไม่มี built-in walk-in closet ครับ สำหรับห้อง สามสิบเจ็ด ตารางเมตร ที่นี่อาจจะเป็นที่แรกๆเลยด้วยซ้ำที่ได้มาแบบนี้นะครับ กระจกเปลือยเข้ามุม เขาบอกว่าธีมการตกแต่งขอบของที่นี่เนี่ยใช้สีประจำโครงการคือสี rose gold ข้างนอกจะเป็น copper ข้างในจะเป็น rose gold ครับ ห้องน้ำ custom เฉพาะโครงการนี้เช่นกัน สี rose gold นะครับ คุณจะไม่เจอที่ไหนแน่นอน สุขภัณฑ์คอตโต้ไซส์ก็กำลังดีสำหรับ สามสิบเจ็ด ตารางเมตรครับ อาจจะเล็กนิดนึง สุขภัณฑ์เป็น Kohler นะครับ ผสมคอตโต้ คนที่อยู่คอนโดนะครับ ผมว่าทุกคนต้องการความสงบเวลานอน เดี๋ยวเราจะลองเงียบฟังเสียงกันดู เงียบกว่าคอนโดที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าห้อง type นี้หันลงไปริมคลองแสนแสบ เปิดระเบียงแบบ Juliet balcony ได้สุด เพื่อเปิดรับลมและความสงบครับ นี่คือเสียงจริงไม่มีการตัดต่อใดๆ เงียบมาก ที่ Chapter thonglor ยี่สิบห้า นะครับ นอกจากความสวยงาม ยังมีฟังก์ชันที่แอบซ่อนมาด้วย จะมีการ flow ของอากาศตลอดเวลา ผ่านช่องเล็กๆตรงนี้ ซึ่งซ่อนมาแบบไม่เห็น ห้องตัวอย่างที่สองนะครับ มีขนาด ห้าสิบแปดจุดหนึ่งสาม ตารางเมตร เป็นห้อง two bedroom เช่นเคยครับ ด้านหน้าเป็นที่เก็บของ แล้วก็ชุดครัว ซึ่งสามารถจะปิดกั้นไม่ให้กลิ่นเข้าไปรบกวนโซนภายในได้ครับ จุดเด่นของห้อง type นี้คือการที่มีหน้าต่างสองทิศ มีทิศหนึ่งด้านนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งวางโต๊ะกินข้าว เฟอร์นิเจอร์ทั้งห้องเนี่ยได้หมดเลยนะครับ เป็นดีไซน์เฉพาะของ Chapter thonglor ตำแหน่งดูทีวี โดยที่มีข้างหลังเนี่ยเป็นหน้าต่างเปิดโล่ง สำหรับผม อันนี้เป็นคอนโดในฝันเลยนะ ยังไง ถ้าเราอยู่คอนโดมากๆเนี่ยหลายๆคนเลยนะครับ ไม่เปิดแอร์ช่วงกลางวัน เราสามารถจะเปิดหน้าต่างทุกๆด้าน ดูทีวีไปใช้ชีวิตไปโดยไม่ต้องใช้ air condition ข้างนอกนี่คือความร่มรื่น ใช้ได้นะ ด้านในจะจัดวางห้องนอนไว้คู่กันนะครับ ระหว่างห้องนอนเล็กและห้องนอนใหญ่ ห้องน้ำด้านนอก เช่นเคยครับ ตกแต่งด้วยสี rose gold สีประจำโครงการ มีฉากกั้นอาบน้ำกระจกบานเปลือย แล้วก็ห้องนอนเล็กครับ ห้องนอนเล็ก ได้ Juliet balcony เช่นกัน แล้วก็หันไปทางสระว่ายน้ำเต็มๆครับ บิวตู้มาให้แบบนี้ ข้างในมี texture ลายผ้าสวยงาม มีซ่อนไฟ แล้วก็หน้าบานเป็นกระจกใสครับ เข้าไปดูห้องนอนใหญ่ Master Bedroom ด้านในมีห้องน้ำให้ มีตู้เสื้อผ้า เข้ามุมหนึ่งตู้แล้วก็อีกตู้หนึ่งตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อไปกับโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็แม้ก็จะเป็น ห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร แต่ให้มาถึง สอง ห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำ ซึ่งตอบโจทย์ผู้เช่าชาวญี่ปุ่นที่ชอบ ระยะเตียง กับผนังเนี่ย ไว้ทีวีไม่ได้นะฮะ ถ้าจะไว้ก็คงต้อง บิวติดผนังไป แต่สมัยนี้คงไม่ค่อยมีใครใช้ ทีวีในห้องอยู่แล้วเขาใช้พวกแท็บเล็ต iPad กัน ได้วิวสระว่ายน้ำ Juliet balcony ที่นี่ พิเศษกว่าห้อง type อื่น คือได้กระจกเข้ามุมบานเปลือยต่อเนื่องด้วยครับ เปิดมุมมองที่มากกว่า
ห้องตัวอย่างห้องนี้ออกแบบโดยน้องไลตี้ ยูทูบเบอร์ศิลปะชื่อดังครับ สวยน่ารัก
ชั้นสองนะครับยังมี Facility แอบซ่อนอยู่ชื่อว่า The Garden ก็คือเขาใช้มุมว่างของอาคารเนี่ย ทำเป็นสวนให้นั่งพักได้นะครับ กิมมิคที่นี่ไม่ทิ้ง ตอนที่เป็นสำนักงานขายจริงๆ กระบองเพชรหูกระต่ายครับ น่ารักมาก การที่เอา space ต่างๆที่ ว่างๆของโครงการมาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ Developer สมัยนี้ชอบทำนะครับ
ห้องนี้นะครับ เหมือนก็อยู่ในโรงแรมเลยล่ะครับ ฟังก์ชันครบ โดยเฉพาะในห้องครัวเนี่ย ปิดอากาศด้วยนะครับ แล้วก็ปิดกั้นออกจากโซนห้องนอนที่ดูกว้างเป็นพิเศษ ดูห้องตัวอย่างจบแล้วนะครับ เราก็เลยไปกันที่ตึก B เพื่อจะขึ้นไปที่ดาดฟ้า ไปดูสวนชั้นดาดฟ้าครับ
เราอยู่ในล็อบบี้ของตึก B นะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ฝากของอัจฉริยะอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นประตูอัตโนมัติเช่นกัน เรากำลังจะไปที่สวนดาดฟ้าของโครงการซึ่งอยู่ที่ดาดฟ้าของตึก B นี่ครับมาแล้วครับ The Sunset Deck จะอยู่ที่อาคาร B ชั้นบนสุด แล้วก็เดินก้าวผ่านบันไดขึ้นไปครับ การอยู่อาศัยใจกลางเมืองบางทีเราก็ต้องการสเปซกว้างๆโล่งๆอย่างพื้นที่ดาดฟ้านะครับ ที่นี่ก็มีและตอบโจทย์ ก่อนจะออกไปก็ต้องแตะคีย์การ์ดครับ เชิญครับ วันที่เรามาถ่ายเนี่ยฝนตก มันก็เลยจะเปียกๆแฉะๆนิดนึง แล้วก็ต้นไม้สวยๆกันนะครับ สูดลมหายใจได้เต็มปอด กับพื้นที่ที่อยู่ thonglor แท้ๆ เชื่อมต่อกับคลองแสนแสบและเพชรบุรีได้ที่นี่ครับ Chapter thonglor ยี่สิบห้า อย่าลืมนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า Open House วันแรก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ราคาพิเศษด้วยครับ
ขอสรุปสั้นๆนะครับ คอนโด Chapter thonglor ยี่สิบห้า แห่งนี้ เป็นคอนโด thonglor แท้ๆ ราคา affordable ซึ่งมาเติมเต็มช่องว่างของ demand นะครับ ผู้ develop คือบริษัทปรึกษานะครับ บริษัทใหญ่ที่มีบริการหลังการขายไว้ใจได้ ด้วยประสบการณ์หลายสิบปีทำโครงการมากว่าแสนล้านบาท ที่นี่นะครับ มี shuttle ไปส่งถึง บี ที เอส Facility ก็ยังเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกครับ ยูนิตก็น้อย บนที่ดินเกือบๆสามไร่เลยแหละ ใช้ได้เลยนะ ส่วนราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อตารางเมตรครับ ถ้าเทียบกับคอนโดอื่นที่ thonglor ก็ถือว่าถูกกว่าแล้วครับ เอาเป็นว่าก่อนเราจะจากกันไป มาฟังน้องเซลดีกว่า
ค่ะ ถ้ายังไงอะนะคะแฟงจะขอฝากโครงการ Chapter thonglor ยี่สิบห้า ไว้กับทุกคนด้วยนะคะ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้นะคะ เราจะมี Grand Opening ตัวโครงการอย่างเป็นทางการนะคะ โดยในวันงานเนี่ย เราจะมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจองเพียง สองหมื่น บาท ทำสัญญา ศูนย์ บาทนะคะ ห้องราคาพิเศษต่างๆ รวมถึง Living Set ถึง สิบแปด รายการ ซึ่งจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่เรามอบให้กับลูกค้านะคะ และ ห้า ท่านแรกนะคะที่จองภายในงานเราจะมอบ iPad ให้นะคะ ตัวใหม่ล่าสุด ห้า เครื่องสำหรับ ห้า ท่านแรกค่ะ ถ้ายังไงก็เรียนเชิญทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับแฟนเพจ The Blogger และ Condo Man นะคะ ทาง The Blogger และ Condo Man บอกว่าให้ขายราคาแพงเป็นพิเศษเลยนะคะ ถ้ายังไงก็เรียนเชิญทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs>